มาเด้อมาเที่ยวชลบุรีกันมื้อนี้ <laughs> นะครับ นี่ วัดอหย่างก็
เขาตะแบกค่ะ
วัดเขาตะแบกนะครับ
กำลังนิยมมาตอนนี้ค่ะ มีสกายวอล์ก
คนเยอะแยะเยอะแยะนะพี่น้องเขาสิขึ้นไปนู่นสกายวอล์กอหย่างนั้น ทางย่างหม่องเสียวๆพุ่น ติดตามเบิ่งไปเรื่อยๆกะอีสานบ่เจ้า ที่เห็นเป็นสีสีเป็นโบสีต่างๆนะพี่น้องกะอีสานบ่เจ้าบ่รู้ดอกว่าเพื่ออีหยัง <laughs> นะครับกับเบิ่งเอาความสวยงาม นะครับ นี่ก็สิเป็นโอ้ มันบรรยากาศดีอ่ะสัวสิย่างขึ้นมาฮอดกะ หอบกินเลยพี่น้องนะ พุ่น คนมานำก้นอยู่ขึ้นมาฮอดอีกพักหนึ่งหม่องเซาเมื่อยนะ <laughs> เป็นลานว่าง
หอมมากค่ะ เหงื่อแตกเหงื่อแตนเลย
<laughs> เป็น ที่นี่เขาก็สิขึ้นต่อไปอีกนะครับ ขึ้นไปด้านบนนู่นนะครับ
ที่จะไปเจอสกายวอล์ก
ตอนนี้ยังบ่ทันได้ฮอดก็ตามไปอีกนั่นแหละนะครับ ตามเสาเมื่อยเป็นระยะระยะก่อนพี่น้องเอ้ย โอ้มันสั้นเนาะมันเมื่อยเนาะ สั้นอีหลีเมื่อยอีหลีอันนี้ ขออนุญาตเปิดแมสพี่น้องมันหายใจบ่ทัน โอ้ <laughs> อันนี้คือจุดสูงสุดของ ไอ้วัดเขาตะแบกนะครับ นี่ก็สิด้านนี้ก็สิเป็นพระอุโบสถนะครับ ด้านล่างก็สิลงไปที่สกายวอล์กนะครับเขายังไปบ่ทันได้ฮอด <laughs> ต้องลงไปข้างล่างอีกนะครับก็ตามไปอีกนั่นแหละในที่สุดเขาก็มาฮอดหม่องสกายวอล์กหม่องทางยางหม่องเสียวๆแต่ว่าตอนนี้เขาปิดต้องรอคิวต้องมีบัตรคิวต้องจองคิวนะพี่น้องเข้าไปซุ่มซี่ซุ่มหาบ่ได้ <laughs> ต้องมีการจองคิวก่อนจังสิเข้าได้อันนี้อีสานบ่เจ้าก็เข้าบ่ได้ ก็สิเบิ่งรอบนอกพาพี่น้องน้องเบิ่งรอบนอกรอบนอกก่อนนะ <laughs> สวยบ่ล่ะ อยากมาก็มาอยู่วัดเขาตะแบก
นี่ค่ะ ด้านล่างที่เราเดินขึ้นมาเมื่อกี้ค่ะ
พุละ
นู่นไกลๆนู่น
เดินย่างมาตั้งแต่ข้างล่างพุละพี่น้องเนาะ
หลายกิโลอยู่ค่ะ กว่าจะมาถึงจุดนี้ลำบากมาก พักไปหลายยกเลยค่ะ
<laughs> โอ้แนะนำไว้เลยว่า ถ้าผู้ใดบ่แข็งบ่แห้งอีหลีบ่ควรมานะครับ <laughs> เดี๋ยวขา มันสิลอยย่างบ่ไหว นี่ฝนก็ตกอยู่อันนี้ก็กำลังจัดคิวกันเข้าที่ทางย่างสกายวอล์กนะพี่น้องนะ ต้องจองคิวนะครับ มื้อนี้อีสานบ่เจ้าคือจังสิบ่ได้เข้าดอก ฝนมันไหลฝนตกกับพี่น้องหลบกระท่อมน้อยก่อน <laughs> นี่แหละกระท่อมน้อยเฮา
กระท่อมกันอะไรไม่ได้เลยค่ะ
หลบฝน <laughs> ดูนะ <laughs> เป็นหูจงปุงอยู่ เมื่อย ก็ต้องมาหลบฝนจังซี่แหละ
เหนื่อยมาก
หอบกินเลยแหละ เปียกเบิดทั้งตัว เปียกข้างนอกข้างในเปียกเบิด <laughs> มันสิมีทางขึ้นสองทางนะพี่น้อง นี่อีกทางหนึ่งที่ขึ้นไปหม่องสกายวอล์ก แล้วก็ทางนี้ ไอ้นี่ก็สิบ่สันทอทางนี้ ทางนี้นี่ขาปั้นเลยแหละ <laughs> นะครับ นี่ก็สิมาจากทางที่ลานจอดรถนะครับ อันนี้อีสานบ่เจ้าเปียกนี่เปียกเหงื่อนะ บ่แม่นเปียกฝนนะ ถึงฝนสิตกจังซี่ก็เปียกเหงื่อนะเนี่ย <laughs> ลงมาฮอดพื้นแล้วนะพี่น้อง ฮอดหม่องที่ หม่องลานจอดรถเรียบร้อยนะครับ ก็ผู้ใดอยากมาเที่ยว มาเที่ยวก็ที่วัดเขาตะแบกนะครับ จังหวัดชลบุรี ทริปการท่องเที่ยวมื้อนี้ก็เมื่อยแล้วนะพี่น้องนะ ไว้เจอกันทริปหน้า สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ